หน้าแล้วหัวหน้าเป็นลากกันนี่มาน้ำกลน
ฮ้อนครับ
เริ่มสิหนหวยสอยอันนี้แหละ
อีหลี
จำข้อโพด
มันจำอีหลี
บ้านรอบหลังหาสอยตัวกิน
ดูกันพี่น้อง
สอยเป็นสายธรรมดาธรรมดา
เอา
กลับไปเลย
อยากกินน้ำเย็นๆใจกู
เด็กน้อยเอามาเสิร์ฟอยู่ก็บ่เอาสั่น
เย็นมั้ยเนี่ยกินได้อยังเขาก็รอดขาวบ่
เด็กน้อยเอาน้ำไว้ตะกวนเนี่ยบอกน้องเขาน้ำไว้ตะกวนนั้นลอยขาเอาละ บอกเด็กหน่อยเอาน้ำมาจากขวดเนี่ยลูก เอาน้ำเย็นๆมาจากขวดเนี่ย
เอามาหลายขวดลูกปากกา
มาจากถาดเนี่ยลูก
ลากมาจากถังนี่
ตาอีกี้คือสิหลับเนี่ย
เรือตีกี่ ก็หันเจะของรับไปทั้งรถมีเด็กน้อยเด็กน้อยเด็กจักลูก
เอาอีหลีติ
เด็กน้อยเด็กจักลูกช่วงหัน
ไอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ว้าวยักษ์เขียว รถเนี่ยยักษ์เขียวพนมซาง
ครับไอ้เป็นลูกไปหู้บ่ ไอ้จำผมได้บ่ บ่ ลูกไปหู้แม่ที่เราวัน โทรหาผมเลย เนียน
ก้าวน้ำมา
ให้หัวหน้า เอามาอีกก็ได้ลูก
โอ้ยแล้วบ่ได้ให้เงิน มีแต่เราไป ครับ อับ
ว้าย
โอ้ยเหล่าขาวปะนะ ผมว่ากินเหล่าจะค้นอยู่นี่ครับ ผมว่าเขาเสียเถอะ เนียน สายขาว
หนูเป็นแม่น้ำสองสีค่ะ หนูเป็นแม่น้ำสองสี
พี่ก็มุ่นบอกไม่น่ามุ่นเตี๋ย
เพิ่นมามองปองแท้
สายขาวนะ
เพิ่นมาแก่
เพิ่นมาแก่มาเด็กก็ซองสอด
เกว่าเดี๋ยวมาซองสอดแท้
สอดปัดลวด
คนนี้องค์
เอาหน้ามาลูกเอาหน้า
โอ้ยอย่าดมผู้ใดนะดำๆนะ อย่าดมมันรถเนี่ย
นี่เด้อนี่เด้อของค่อย
เอาสูหลีเดียวมาดมเนี่ยมันบ่ไหวอยากนอนนี่
เอามาให้แม่ป้าเพิ่นเนี่ยลูก
โอ้ยป้านะ ปัญญาเถ่าเพิ่นกับว่าเถ่าเพิ่นนี่
เจ็ดตัวถูก
สวัสดีพี่กาย สวัสดีพี่น้องป้องปลายสู้ขู่สุขคนครับพี่น้อง มางานนั่น ขาวดำ อยู่ที่หนองบัวลำพูครับทุกคน มันขึ้นหอดบ้านตี 4ตี 5เหรอ หอดบ้านตี 5
กลับมาตี 4กับตี 5แล้ว
อีก10 นาทีสิตี 5
สมองมันอยากนอนคักเนาะกระตื้นอยู่ไหมบีมันรถนี้มันหอมว่ะ มากันหลายคนครับพี่น้องเบิ้งให้เบิ้ง ลำอยู่น้ำบ่อลำพูครับ นี่ครับพี่น้อง อันนี้คือหน้าตาคนที่รักยาดมนะครับ
พ่อแม่เดี๋ยวมิตรเจ้าของได้รับของ อ๋อสนะคันอยากดมก็บอกดีๆก็ได้ดอก
เบิ่งก็เสียรีบเลย
เสียไปที่นี่บ่ได้ขึ้นจะได้ไปน้ำหาในออฟฟิศแท้
นี่ของคุณละจ้ากันจ้ากันนี่แล้วนี่เลย
เพิ่นเป็นโรคจิตตัวเพิ่นมักหลักของพวก
เข้าออฟฟิศหนึ่ง EP
นิกกี้ทำปากดิหัวหน้าทำปากยังไง
ไอ้ปังเด เฮงไหนมาไว้เนาะ
ปากกูจ่องไว้นะ
สาธุเม
ไปปอบให้กูในแม่
พนมมือแล้วว่าตามฉัน
มึงได้ผัวแบบนี้ได้ไหม
บอกพนมมือแล้วว่าตามฉัน
มึงว่าตามฉันคือว่าช่วงโคตรเนาะ
ทุกคนพนมมือแล้วว่าตามฉัน
นี่แย่งกักพี่น้องเลยนี่เด้อ คือพ่อบอกเอ้ยสิเอาหนูไปฝากอุ้ย เดี๋ยวมาฝากแน่นี่อยู่นั่น
อีหยังเกาะ
เขายุ่งเพื่อเด็กคนนี้
โนนสัง
บ้าตี
ที่บุญเรื่องบอก
สิบุเรื่อง
เฮ้ยมันเป็นอยู่นี่เป็นผู้ยังเศร้าไปด้วย
เอานี่นี่นี่นางอยู่ท้ายรถนี่ เศร้าตัวใดล่ะ เปิดขึ้นเยอะเตเดเดเตเดเดเตเด
บ้าจิตตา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 
เดี๋ยวมันต้องแกงแน่นอนเลยมันเป็นภาพธรรมดาแน่นอนเลย
อุ้ย
นี่ กูปานนี่กูก็บ่มาล่ำเด้อหลายคน
นี่มัสโซนี่
พี่จังไหนจะมาเปียอยู่แก
พี่จะมาส่งเอาไปคอมเมนต์กันนะนี่คือความเป็นจริง
ไปเล่นอยุใส่น้อเนาะ อยู่หนองบัวลำพูครับ
กับอีเวนต์งานนอกค่ะ
ทิชชู่บ่มีเด้มัน
ก็ต้องอีฟอนเนี่ยคงเป็นเธอสุดท้ายที่อ้ายได้เห็นนาที
บาทอยู่ตีสาวเลยยังล่อขึ้น
อยู่บ้านโนนสวรรค์แล้วใช่ครับบ้านโนนสวรรค์ครับงานไม่หู้ ตาสิปิดแล้วพี่น้องอยากนอนอยากนอน บอสแมนหล่อน่ารักสี่หลานเนาะ
ยิ้ม
มันก็เป็นความจริงคือจังเพิ่นว่าเนาะเวลาเพิ่นเม่นเขาบอกว่าพี่แมนหล่อพี่แมนน่ารักนี่อย่างสิแหม่เขาก็เถียงบ่ได้เด้เพราะว่าเขาก็ส่องกระจกเลยมันก็เป็นแบบว่า คือมันตอบโจทย์มันใช่นะ อีหลี หลายคนอยู่เนี่ยอยากย่องเฮา
ฉันถามแต่จะทำเมื่อยบอก
บ่ตัวเจ้าของไงของอยากนอนแหม่
ฉันถามเธอเมื่อยบอกก็ตัวตะฟอนก็เมื่อย
อีหลีบ่พี่น้องพี่น้องมาข่อยตาหักบ่แต่เบิ่งเด้อเพิ่นสิเบิ่งว่าตาหักอีหลี หลักฐานก็เห็นอยู่ทนโท่ของที่แหม่ มันก็เลยอย่างที่มันจะเถียงมาได้อย่างที่แหม่แบบเพราะว่าคือกันเถียงไปมันก็เป็นแบบว่าอีหยังที่แบบว่า เอาเฮาก็สิไปเถียงเพิ่นเพราะเพิ่นเว้าความจริงมาตลอดหรือเปล่ามันตาหักมันรอสิแหม่
อย่าไปหาตัวเพิ่น แต่ไหลตัวอยู่กับใส่ฟิลเตอร์
คิดว่า ไม่ได้น่ารักธรรมดานั่นน่ารักที่สุดในโลกเห็นบ่
ยัดสัวเพื่อนเลยค่ะ
ตัวบ้ากูขึ้นรถตู้ไป
เพิ่นเว้าความจริงนี่แม่หล่อน่ารักอีหลีนั่นน่ะอีบ่พี่น้องหลักฐานก็เห็นอยู่ทนโทษแบบว่า มันก็เลยปฏิเสธอหย่างบ่ได้จังซี่แหมพยายามที่ว่าอยากผู้ให้อยู่เด้แต่ว่ามันผู้ให้บ่ลงจังซี่แหม
โกหกผู้บริโภคผิดพรบคอมนะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวถามเนี่ย ถามเนี่ย ผู้ใดเป็นผู้โกหก
พี่ก็จะเป็นหัวแห้ง
เดี๋ยวกูถามเนี่ยผู้ใดโกหกผู้บริโภคกูถามเนี่ยเบิ่ง
โกหกเลยล่ะ
โกหกผู้บริโภค
บอเดอร์ จะใส่ฟิลเตอร์เนาะ แต่ก็บ่ค่อยโกหกตัว
โอ้ประเดี๋ยวครับ เจ้ครับ
ยิ้มออกเป็นตาหักคักพะนะ
มาดูกดน้ำ
ทักทายบอสแมนค่ะ
คนบอกว่า ขอดูหน้า พีภูใกล้ๆหน่อย
เขาจะมาท่านได้เห็นอยู่
เอาอีหลีเพิ่นว่า อะไรนะซูมตาอ๋อนั่นเห็นบ่ซูมตา
พี่ เอาหนูเข้าไปไว้ในหันบ่
ตัวหมูตั้งไว้นั่น
ง่ายหนูเข้าไปอยู่ในโทรศัพท์จ้ะ
ขอดูขี้หูหน่อยเอา
โอ้ย
ที่เงี้ยชู
นิสานมณีมาเองและไม่เห็นคอมเมนต์แต่ว่าพูดไปเลย
บอกจะเรื่อย
ตาฮักอีหลีนั่นน่ะอีหลี
ไปเรื่อย
เว้าไปตะเลยฮัน สวัสดีพี่น้องปองฝ่ายสู่คู่สุขมึงเว้าภาษาเลยพี่น้องเลยไป
กระเพาะเดือด
พี่น้องเลยว่าสิมาจ้างเขาอยู่ถ้าเธอเว้าคือน่ะมันสิจ้างอีหลี
เอาคือโทษ
3 4
รักครับขวัญใจแฟนทุกคน สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
วิญญาณ
อัน
ทำไมภูพี
ไม่
ไม่สวยเลยเอ้าตายแล้ว
ทำไมไม่พิมพ์แล้วสีบอก
เห็นตัวจริงแล้วจ้าทั้งหล่อทั้งน่ารักทั้งหุ่นดีด้วยจ้า
ไม่ได้พิมพ์แกกดอันนั้นแหมสติ๊กเกอร์โฟนแล้วพูดเอา แล้วแก้ไขแล้วเห็นไหมล่ะ
มางานแม่โฮตีแมนค่ะ
โปรโมทแม่นาง
มีพี่น้องทางเลยทางชุมแพเขามาเบิงบอ
ทำไม เหมือนกระเทยที่ไม่สวยเอ้า มึงกับเพื่อนงามอีหลีเนาะครับก็บอก
ผู้พีสวยมาก นั่นดี
เอ้ยมึงนี่ง่ายคอมเมนต์ล่าสุดนี้อะไรเนี่ย
ต้อง
พี่คะ ทำหน้าลิงหน่อยค่ะ
พรุ่งนี้ไปไหนมาคะ
บอกให้หัวหน้าแม่เฮ็ดนาลิงบ่
เฮ็ดนาลิงบอกให้เฮ็ดนาลิงเพิ่นบอกเฮ็ดนาลิงผู้พี่
เฮ็ดต้องเฮ็ดเด้
เฮ็ดนาลิงผู้พี่แล้ว
ต้องเอาภูพีเข้าเตาเผาเลยเอาตายแล้ว
เอาไว้
เข้าออฟฟิศเข้าออฟฟิศ
เขาผิด
เอินขึ้นเหรอ
เอินคืนค่ะ เข้าออฟฟิศค่ะ
เจอกัน
ผู้พี่เพิ่นบอกเฮ็ดนาลิงให้เบิ่ง
หักลูกๆคนใจแฟนทุกคนจากเพื่อนประเทศในบ้านยุจ้าคอมเมนต์ผู้ใดคอมเมนต์
มันเลื่อนขึ้นไปแล้วเขาเมนมึงนึงอะนะ
บอกนะคะ
คนละขนาดนี้
เอาเข้าไปเบิ่งดูแล้วก็บอกว่าขอผู้พี่ทำหน้าลิงเร็ว
งานอะไรเนาะ
เอานี่ครับใครเอาลิงมาแต่งตัวคะเนี่ย
พี่น้องเบิ้งคิดกันค่ะเก่า เขียวโยงโยงอยู่
ๆกระสอบเขาจะดูมันเป็นเราไหม
สอบไก่ค่ะ ใช่ล่ะ
โอ้ยช่วยด้วย
สั่งจังเลยจังโซะ
ผมมีงานมันแรงอีกเนาะเขาเสียยุ่งไหนเนาะ
เจ้า
ไป
ตาย
ไปแล้วเนาะ
ตาย
คันเป็นงานแล้วมีปื๊บมืนต่อ
โอ้ยใจลำผมจะไปใส่
ได้แอดมิดยุดห้องฉุกเฉิน
มีงานแรงแล้วก็เศร้าตอน8 โมง
โอ้ย
แล้วก็บ่าย
คนเดี๋ยวนี้บ่แม่นหุ่นยนต์
คือยุ่งซี่ตลอดเลย
นี่ละค่ะลำสิ่งสงกรานต์ส่งเสร็จลำทีมลำสิ่งงานนี่ละค่ะ ตอนเศร้าปุ๊บบายบายไปแรงแรงมาเศร้าบายแรงอยู่3 มือติดกันมือที่สี่ขอเขาโรงพยาบาล
สู้ๆคนใจแสนปีที่3ขอบคุณค่ะ
น้ำเกลือนอกเลยค่ะ
ไม่คือบ่ได้ยินแต่อันเสียงไพเราะเพิ่นสิได้ยินบ่ว่าเวลาเขาล่ำขึ้น
10 ข้อ
บอลำโพงน่ะดังอยู่เด้แต่เพิ่นเปิดคอยซื่อ
test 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 ใช่ไหมเพิ่มเสียง
test เพิ่มเสียง
test เพิ่มเสียงให้หน่อย test
นั่นดี ปันใจแฟนมีแต่คนหน้าตาดีๆ เห็นไหมเขาไม่ตัว
ที่จริงเพิ่นสิย่องเฮาเด้แต่ว่าเพิ่นเว้าอ้อมค้อมคือ เพิ่นย่านแบบน้องๆเครียดอีหยังจังซี่นะ
แม่นบ่พี่น้อง
ทำไมครับทำไมแม่ถึงกล้าโกหกพี่ภูพีอะ
อีดอม
เอาไม่ใกล้อะไร
คิดว่าผัวเธอบอก
ไปคนหนู
เอาอีฟุกนี่
ว้ายพ่อเมียนน้อยหัวหนู
เธอเป็นอะไรกับน้องฟุกเหรอ
โอ้ยหนูเป็นคนคู่กัดคู่ซี่กันซื่อ
อ๋อซี่กันเหรอ
คู่ซี่ไว้กัดซุ้มกระเทยเถ่าในวง
คู่กับคู่ซี่เนาะ
นี่พ่อหนาจะเบิ่งอันนี้
เปียอยู่กับคู่ซี่
ภาษาว่าเธอเป็นแฟนกับไอออดเหรอ
นะ
ที่ก็ได้ว่าเนี่ยจุกระไม่เอาบอโอนกับเนี่ย
กรุ๊ปคะเนีย
โจยตะโปกเนี่ย
ภาษาว่าเธอได้ลูกสอง
นั่นบอกมิตรหมาหน่อยบ่มีลูกมิตรหมา
มีแต่เมีย
ว้ายมันหนักกระเดยเนาะ
ข้าพเจ้าเหรอ
ข้าพเจ้าค่ะ มันเพิ่นเอาโชคมาแล้วหัวหน้า
หัวหน้าเพิ่นเอารางวัลที่ 1 มาให้แล้วค่ะ
ผมก็อยากได้รางวัลที่ 2 รางวัลที่ 1 คนขอหลายโพด
357 ซื้อแล้วบ่ ตะหมื่น
เออ 357 มื้อไปหาปู่
357 แม็กนัมฝาแดงบ่
จุด 357 แม็กนัม โอ้ย โบราณแท้
แสดงว่าเกิดแตะโดนหรือนี่
เกิดแตะโดน
เกิดแตะโดนแฮงอีหลี
จุด 357 สนับสนุนอีหยังวะตะกี้
ระเบียบ
มันสิมี 9 มี 0 นี่ ยอดต่อปลา
รัตนศิลป์นี่แหละ
แก่นนคร
แก่นนคร
ไปสู่หัวกะม่วงสุดกะเขียวมาตัดกันดีกว่า
ยอดต่อปลาเฮา 9 9 0
กูเต้สวยมาก น่ารัก
9
ขออนุญาตส่องกระจกเลยพี่น้อง
เฮ็ดเสียงสั่งดูพี่
งวดนี้ 090 ต้องมาแล้วล่ะ
พี่ว่า เอาสู่เพิ่นคืออ่านดวงวิญญาณแล้ว เขาก็สิบ่ได้เตรียมตัวติ
อ่านประวัติเพิ่นบ่ทันได้สวด
สวดอิหยังอีก บ้านเฮาน่ะ ถ้าอ่านประวัติแล้วก็คือลำเลยเด้
ไปยืนทาปะ
มันก็ฮ้อนไว้อยู่หม่องนั้นเนี่ย
เริ่มสิบ่ฮ้อนแล้วล่ะ บ่มีแดดแล้ว
เออ เพิ่นเอิ้นแล้ว เราจะเปลี่ยนเพจไหมเนี่ย
เอาเพจ
เพจ
แม่แล้วก็แชร์ไปเลยไม่ได้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สิไลฟ์ในเฟซของพี่แม่ เปลี่ยนตรงได้เปลี่ยนละอ้าย ให้มันเป็นล่วงนอนแหม สิได้เปลี่ยนเพจเด้อครับ ให้เข้าไปติดตามในไลฟ์สดของเพจคณะหมอลำขวัญใจแฟนเด้อครับ สิได้ปิดเฟซพี่แม่นแล้ว เพราะว่าปิดไลฟ์นะครับ ปิดไลฟ์ในเฟซ เว้าผิดเว้าใหม่ก็ได้ว่า นะครับ เตรียมไปแล้วเด้อครับพี่น้อง เจอกันในเฟซหลักนะครับ คณะหมอลำขวัญใจแฟนนะครับ ขวัญใจแฟนนะครับ หัวหน้าแมนทำไมหุ่นดีจังปะนะ เอา บายบายครับพี่น้อง เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่เพจหลักนะครับ